เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่และก็น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยสำหรับ Canon R5 ที่ชูจุดเด่นมาในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 8K แล้วก็ 4K 120 เฟรม per sec พร้อมกับความสามารถในการถ่ายภาพนิ่งได้ความละเอียดสูงสุดถึง 45 ล้านพิกเซล และยังสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ถึง 20 เฟรมต่อวินาทีแต่มาจบลงที่ระบบกันสั่นที่ทำให้เกิดการสั่นที่มุมภาพในช่วง wide และยังมีปัญหาเรื่องของ overheating เวลาที่ถ่ายวิดีโอ 8K หรือว่า 4K HQ หรือว่า 4K 120 ดราม่าที่สุดแห่งปีเมื่อมีคนทดลองแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า overheating นั้นมันไม่มีอยู่จริง แต่กลับเป็นว่าทาง Canon นั้นตั้งเวลาให้ใช้งานได้จำกัดต่างหาก แล้วมันจริงหรือเปล่านะ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกยังไงจบคลิปนี้แล้วก็ฝากพิจารณากดติดตามช่องของผมเอาให้ด้วย ช่องผมจะเป็นการพูดคุยการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ถ้าใครสนใจในสิ่งเดียวกันก็กดติดตามมาให้ด้วยนะครับ เอาล่ะไม่เสียเวลามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Canon R5 นั้นต้องยอมรับว่ามันเป็นกล้องที่ดูดีเกินความจริงไปมากๆเลย เพราะว่ามันมีรูปร่างแล้วก็รูปทรงที่ลงตัวมากๆเลยในการใช้งาน แถมระบบโฟกัสของมันก็มีการพัฒนาขึ้นไปอย่างมากอีกด้วย ส่วนเรื่องของเมนูการใช้งานที่สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็เรื่องสีสันความคมชัดของภาพเนี่ยทาง Canon เนี่ยขึ้นชื่อไม่แพ้ใครอยู่แล้ว แต่หลังจากที่ Canon R5 นั้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้ไม่นาน ก็มีการจุดกระแสขึ้นมาในเรื่องของปัญหา Overheat หรือว่าความร้อนเกิดขึ้นสูงในตัวกล้องทำให้กล้องนั้นไม่สามารถใช้งานต่อไปได้ และยิ่งไปกว่านั้นระยะเวลาในการ cool down หรือว่าระยะเวลาที่ต้องรอให้กล้องเนี่ยมันเย็นตัวเพื่อให้สามารถใช้งานต่อได้เนี่ยมันใช้เวลาที่นานมากเลยทีเดียว มันจะเกิดเป็นคำถามขึ้นมาว่ามันเป็นกล้องที่สามารถใช้งานได้จริงๆเหรอ ปัญหา Overheat ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันจะเกิดต่อเมื่อเวลาที่เราถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดที่ 8K หรือว่า 4K HQ หรือว่า 4K 120 เฟรม per sec เพราะว่ามันมีการประมวลผลข้อมูลที่ค่อนข้างมาก มันจึงน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กล้องนั้นเนี่ยมันมีความร้อนขึ้นสูง หลายๆคนที่เชียร์ Canon นั้นก็ออกมาให้เหตุผลเพื่อสนับสนุนว่าทำไมกล้อง Canon R5 จึงมีปัญหา Overheat อย่างเช่นว่า
ตัวกล้องนั้นเนี่ยมันมีการซีลกันน้ำกันฝุ่นได้ดี มันก็เลยกันความร้อนเก็บความร้อนเอาไว้ในตัวกล้องทำให้การระบายความร้อนมันเกิดขึ้นได้ยาก
แล้วก็ยังมีบอกอีกว่า
นี่มันคือการถ่ายวิดีโอ 8K หรือว่า 4K HQ ที่ใช้ความละเอียด 8K มา over sampling เป็นวิดีโอ 4K มันมีการประมวลข้อมูลเป็นจำนวนมาก มันก็ต้องมีความร้อนเกิดขึ้นตาม ดูอย่าง Sony แรกๆสิ ตอนที่ทำกล้องออกมาใหม่ๆที่มี 4K ออกมาด้วยน่ะ มันยังเจอปัญหา overheating เหมือนกันเลย
แล้วบางคนก็ยังบอกอีกว่า
R5 มันคือกล้องที่เอาไว้ใช้ในการถ่ายภาพนิ่ง มันไม่ใช่กล้องในการถ่ายวิดีโอ อย่าไปมุ่งเน้นเรื่องการถ่ายวิดีโอนักสิ
อันนี้เป็นเหตุผลของคนที่เชียร์ Canon นะ ไม่ใช่เหตุผลจากผมนะ ถึงแม้ว่าผมจะเชียร์ Canon อยู่ในใจลึกๆก็ตาม ถึงแม้จะมีกระแสมุมมองแง่บวกเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่ว่าหลายๆคนก็ยังทยอยถอนการจองออกไปอย่างต่อเนื่อง โดยส่วนหนึ่งก็หันไปหากล้องอีกค่ายหนึ่งแทนที่เปิดตัวในเวลาไล่เลี่ยกัน ส่วนคนที่ยังรอแล้วก็ยังจอง Canon R5 นั้นเนี่ย ก็เหมือนกับว่าทำใจได้แล้วว่าจะซื้อมาเพื่อการถ่ายภาพนิ่ง โดยมีการถ่ายวิดีโอเนี่ยเป็นแค่ฟังก์ชันรองเท่านั้น แต่ตอนนี้นั้นกระแสมันกลับแรงขึ้นมาอีก ไม่ใช่ในด้านดีนะ กลับเป็นด้านลบที่ค่อนข้างแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะมีคนทดลองแล้วว่า Canon R5 นั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดปัญหา overheating ขึ้นจริงๆในตัวกล้องแต่อย่างใด แต่กลับเป็นเหมือนว่า Canon นั้นเนี่ยทำการล็อกเวลาเอาไว้ ให้สามารถถ่ายวิดีโอ 8K 4K HQ แล้วก็ 4K 120 เฟรมได้ในเวลาที่จำกัดเท่านั้น โดยมันเป็นการตั้งเวลานับถอยหลังหลังจากที่เราเริ่มการใช้งานการถ่ายวิดีโอเหล่านี้ และหลังจากที่ครบเวลาแล้วเนี่ยตัวกล้องก็จะขึ้นเป็นการเตือน overheating ขึ้นมา แล้วก็ระงับการใช้งานการถ่ายวิดีโอต่างๆ เหล่านั้นทำให้เราไม่สามารถใช้งานต่อได้ แต่ถ้าใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้ที่ช่องของ Andrew Reed หรือว่าไปที่ eoshd.com ที่ผมให้ลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างนี้ เพราะเขาคือคนที่ตั้งการสันนิษฐานแล้วก็ทำการทดลองแล้วก็ออกมาเป็นข้อสรุปในเรื่องแบบนี้ แล้วทำไม Canon ต้องทำแบบนี้ล่ะ เหตุผลที่ทาง Andrew ให้ไว้แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้นั่นก็คือว่า Canon ต้องการรักษาตลาดของกลุ่มกล้อง cinema เอาไว้ หรือว่ากล้องถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพ จึงจำเป็นจะต้องจำกัดความสามารถของ EOS R5 ไว้ ไม่ให้มันเหนือไปกว่ากล้อง cinema หรือว่ากล้องถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพ ก็เลยทำการจำกัดเวลาอย่างที่บอกไปในโหมดที่เป็นการถ่ายวิดีโอแบบความละเอียดสูง 8K 4K HQ แล้วก็ 4K 120 เฟรม per sec เพราะว่ากล้อง cinema ส่วนใหญ่เนี่ยมันยังไม่มีความสามารถเหล่านี้ในตัวกล้องเหล่านั้น หลายๆคนที่เห็นการทดลองแล้วก็เห็นข้อสรุปนี้เนี่ยออกมาตำหนิแล้วก็ต่อว่า Canon อย่างหนักเลย เหมือนกับว่าโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางไหน เอาจริงๆนะ ทาง Canon เนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มต้นประกาศเปิดตัว Canon EOS R5 เนี่ยเขาก็มีการบอกเอาไว้อยู่แล้วว่าเขามีข้อจำกัดในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 8K 4K HQ แล้วก็ 4K 120 เฟรม per sec ที่มันไม่สามารถถ่ายต่อเนื่องได้นานนะ แต่ถ้าตอนที่เปิดตัวกล้องออกมาแล้วทาง Canon เขาไม่ได้มีบอกข้อจำกัดเหล่านี้เอาไว้เนี่ยมันดูจะเป็นการหลอกลวงที่หนักกว่านี้อีกนะ แต่มันก็มีอีกสาเหตุหนึ่งนะที่เป็นไปได้ ถ้ามองแบบกลางๆ แบบว่าไม่ได้โกรธแค้น Canon อะไรมากมายนะ มองแบบกลางๆไปถึงมุมบวกหน่อยๆ คือ Canon เขาอาจจะไม่มั่นใจในตัวประมวลผลของเขาว่าถ้าต้องทำงานอย่างหนัก เวลาที่ประมวลผลวิดีโอ 8K หรือว่า 4K HQ หรือว่า 4K 120 frame per sec เนี่ยเป็นเวลาที่นานๆ ตัวชิปประมวลผลเนี่ยมันอาจจะมีอายุการใช้งานที่สั้นลงอย่างมาก ผลก็คือว่าตัวกล้องมันอาจจะเกิดการเสียในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งหลายๆ คนก็คงไม่อยากให้เกิดแบบนั้นขึ้นมา และทาง Canon เองเขาก็อาจจะไม่มีเวลาที่ในการทดลองอะไรมากนัก เพื่อความปลอดภัยหรือว่าเพื่อ safety เนี่ยเขาก็เลยจำกัดเวลาในการถ่ายวิดีโอ 8K 4K HQ แล้วก็ 4K 120 เฟรมพวกนี้เอาไว้ เพื่อให้ตัวกล้องนั้นเนี่ยมันไม่ทำงานหนักจนเกินไป และไม่แน่นะ Canon ก็อาจจะวางแผนในการปล่อยเฟิร์มแวร์ออกมาเพื่อเซอร์ไพรส์ผู้ใช้งานภายหลังจากนี้ก็ได้ Canon อาจจะอยากลอกเลียนแบบ Fuji ที่ว่าออกอัปเดตเฟิร์มแวร์มาให้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความสามารถของกล้องในภายหลัง หรือแม้กระทั่งกล้องที่ออกมาแบบจะตกรุ่นอยู่แล้ว ก็ออกอัปเดตเฟิร์มแวร์มาให้ แต่เข้าจริงๆ Canon ก็คงไม่ทำหรอก เพราะว่า EOS R เขายังไม่อัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรให้มันดีขึ้นมาเลย เศร้า เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสาเหตุจริงๆเนี่ยมันไม่มีใครรู้ได้ ทุกคนเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานแล้วก็คิดไปเองทั้งนั้น แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข่าวหรือว่ามี feedback ใดๆออกมาจากทาง Canon เลยเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ เอาเป็นว่าในฐานะผู้ใช้งานผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยเราก็เลือกกล้องให้มันเหมาะสมกับความต้องการในการใช้งานของเราแล้วกัน ถ้ากล้องตัวไหนที่มันสามารถใช้งานตอบสนองความต้องการของเราได้ โดยที่ไม่ต้องไปดัดแปลงตัวกล้องอะไรแต่อย่างใดเนี่ยเราก็เลือกซื้อกล้องตัวนั้นมาใช้งานจะดีกว่า ส่วนถ้าใครอยากจะลองรอลุ้นว่าทาง Canon เนี่ยเขาจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ออกมาจริงๆ เพื่อแก้ปัญหาไหมเนี่ย ก็รอดูอีกสักพักก็ได้ผมว่าทาง Canon เขาน่าจะมี feedback อะไรออกมาบ้างแหละ แต่สำหรับตัวผมเองนั้นเนี่ยยังไงยังไงผมก็ไม่ซื้อ Canon EOS R5 อย่างแน่นอน เพราะว่ามันเกินความจำเป็นแล้วก็เกินงบประมาณของผมมากเกินไป เราใช้ EOS R ให้คุ้มก่อน แล้วก็รอตัวที่จะมาแทน EOS R จริงๆ ก็ไม่เคยคิดนะว่าวงการกล้องเนี่ยมันจะมีดราม่าอะไรที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อน ถึงขนาดว่าบริษัทกล้องทำการหมกเม็ดปกปิดความสามารถของตัวกล้องอะไรอะไรแบบเนี้ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะมี เอาเป็นว่ามารอดูกันต่อไปดีกว่าว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็ Canon จะมี feedback อะไรออกมาบ้าง แล้วก็ทางผู้ใช้งานที่ทำการทดสอบเนี่ยเขาจะค้นพบอะไรขึ้นมาเพิ่มเติมอีกบ้าง ยังไงถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตก็จะคอยมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อยากแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของคุณ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมเอาไว้ให้ด้วย ถ้าคุณยังไม่เคยกดติดตามช่องของผมเอาไว้ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย